วันนี้ สู่รอบ8ทีมนะครับ8ทีมระหว่าง ทีมตาดทองกับไทยรัฐ1นะครับ แพ้ตกรอบนะครับ เกมเท่าไหร่11ป่ะปืน
เกม11เหมือนเดิมครับ
11 เหมือนเดิม
ยืนยืนยืน ไม่ถึงก็ยืน มาดูครับมาดูเชิญมาดู ถ้าไม่มั่นใจก็เรียกกรรมการ วัด มา
แกนะครับทีม 5 อ คณะกรรมการของเรา มารับสมัครนะครับ 2 ทีมนะครับทีม 5 อ 16 ทีมครับ
เปลี่ยน เอามาทางเจ้าของกันแล้วครับ
ตาทองกำลังเข้านะครับอันนี้ก็เป็นรางแรกนะครับแกนเคลื่อนแล้ว
อยู่มันหงายเฉย
นุ่มแทงอ่ะ
เอา
มีสเปซป่ะคนดัง
<laughs> ได้ อันนี้ทางช่อง YouTube ที่นี่เขาวงนะครับ จะติดตามได้
ยูทูบ
YouTube
ลง YouTube เหรอคะ
ลง YouTube
ไทยรัฐ1 2 คะแนน เป้าออกนะครับลูกนี้
ตรงนี้เป้าออกนะครับ ก็ฝ่ายไทยรัฐเหลือ2ลูกเนาะ ก็ได้2คะแนนนะครับ
ไม่ได้ครับเล่นไม่ได้
ทีมที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ที่จะร่วมทำการแข่งขันสมัครได้นะครับ
ช่วงนี้เป็นกีฬาเปตองเยาวชนนะครับ รุ่นไม่เกิน 15 ปีนะครับ จัดโดยชมรมเปตองอำเภอเขาวงนะครับ ก็พามาชมบรรยากาศนะครับ
ทีมที่เดินทางมาถึงแจ้งความประสงค์ได้
อันนี้ว่าสู่รอบ
จะลงชื่อไว้ให้
8 ทีมสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นคู่ระหว่างตาทอง
เอรัตดา
พบกับไทยรัฐนะครับ
ทีมใจสิงห์นะครับใจสิงห์ บัวขาว ทีมตากอากาศนะครับ ตากอากาศเก่านะครับสังกัดอยู่ที่นู่น
บังหน้าไว้บังหน้าไว้อย่าให้มันเกินบังหน้า
หรือว่ามีผู้ใหญ่ในสังกัด
มีเปี้ยนเดี๋ยวมันบังไว้นาน
<laughs>
ทีมสายใจว่าไงครับสายใจ ครับหัวหน้าพรชัยมาลงมาสมัครเลยครับ
จับทางเขามันได้จับทางเขามัน
ป่าบอลชัย มาลงจะได้ลงชื่อไว้ให้ก่อน สายใจ ยังไม่กลับ
ถ้าเจ้าอยู่ข้างหน้ามันจะไปเปลี่ยน
หัวหน้าพรชัยไปไหนนะครับ ลูกทีมถามหาแล้วครับมาลงแข่งนะโชว์ฝีมือมา โชว์ฝีมือรุ่นเก่า
เป็น4แต้มแล้วนะครับ ไทยรัฐ
โอ้เดี๋ยวมานะครับ
อันนี้พามาดูบรรยากาศนะครับ ก็อาจจะ อันนี้เป็นบรรยากาศเยาวชนนะครับกำลัง เล่นเปตองนะครับตอนเย็นก็จะมีงาน
สามดินทองก็มี
บุญกองข้าวนะครับ นี่อยู่ณที่ว่าการอำเภอนะครับ แล้วก็มีรำวงย้อนยุคนะครับ คณะข้าวเหนียววาไรตี้นะครับ มาชมได้ถ้าใคร อยากมาชมมาเที่ยวนะครับ
ทางเขาตลาด รถกาแฟเราไม่เอานะครับ เดี๋ยว กองบัญชาจะเหมาอยู่ ทีมเร ก็ลงซ้อมกันได้นะครับบูชากันได้นะครับ ถือว่าซ้อมกันมาหลายวันนะครับ ที่พาราปีเราจัดกันเพิ่งวันนี้นะครับ
มาหาจุดตกดีๆผ้ากลางว่าง
ปีนี้ถือว่าจัดยิ่งใหญ่นะปีหน้ายิ่งใหญ่กว่าเดิม
ฟุ้งโพดมันฟุ้งโพด เออสองแล้ว
ปีหน้าเราก็จะมีเยาวชน ต่อไปเยาวชนเราใหญ่กว่าเดิม
อย่าเปลี่ยนเรื่องโลดตัดได้หนึ่ง
เยาวชน
เอามา
ปีนี้
สวยมี มันต้องหาสองเขาได้
ใจในเยาวชน ที่ผ่านมา
ได้การ ได้สอง
กีฬาเปตอง
อ่านมุมเขาได้
ไม่ได้ เยาวชนได้นะครับ ทีนี้ธุรกิจ การกีฬากับธุรกิจการลงทุน
แก่นมานี่
สามารถสร้างรายได้ให้กับคน
รับสอง
เราจะเป็น
ได้หนึ่งแล้วหนูไป
อะไรกับราชการทุกคน
ตามมาแล้วครับ
เอาแล้ว1-4
1-4แล้วครับ
1-4
ไม่ได้ครับไม่ได้ มุกไม่ต้องเล่นแขนเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้วนะครับ
เห็นสีฟ้าฟ้านั่นไหมน่ะ น้องเอ๋งสีฟ้าฟ้าหน้าเจ็ดนี่เล็งแค่นี้ก็ถูกแล้วเลย นั่น จุดตกดีๆ แค่นี้ก็ถึงแล้วดิ
ครับก็
ไม่ต้องเอาถึง
สภาพสนามตามสภาพสนามนะครับนักกีฬาต้องปรับตามสภาพสนามตามธรรมชาติ
หาจุดเร่ง ถ้าไปเร่งจุด
ตรงนี้ก็เป็นการแข่งขันกีฬาเยาวชนนะครับ รุ่นเยาวชนกีฬาเปตองนะครับ จัดโดยชมรมเปตองอำเภอเขาวงนะครับ เพื่อส่งเสริมเด็กๆได้มาออกกำลังกาย ได้ สร้างความเป็นเลิศทางด้านเปตองนะครับ ให้กับเยาวชนในพื้นถิ่นนะครับ
ไปเบิ่งเงินเพศที่นี่เขาวงเด้อ ไม่มีใครได้แต้มครับ ไป
เหลือทั้งสองฝ่ายนะครับ ลูกเหลือทั้งสองฝ่ายนะครับ ก็ถือว่าเสมอกันนะครับ เริ่มโยนแก่นใหม่นะครับ
แม่โค
ไปช่องกันนั่นเอง และใส่คอยาว และทำให้สุด
เอาไปหาที่ตำบลหุ้งเขา ได้ตำบลหุ้ง ได้อยู่ นั่นดิก็โยนหนูได้ รอบที่แล้ว โอ้พี่ก็บอกน้องหน่อย ใครที่ได้แต้มรอบที่แล้ว มีคนโยน เป็นคนโยนแก่น
อ่า
สำหรับทีมโอเพนนะครับทีมที่มาด้วยกันเราจะแบ่งสายให้ครับไม่ให้อยู่สายเดียวกันนะครับในรอบแรกเราจะไม่ให้อยู่ด้วยกันนะครับ รอบต่อไป อาจจะได้พบกันนะครับ
โน่นกับเป๋า
ประกาศไปยังทีมโอเพนนะครับทีมที่มาด้วยกันเราจะแบ่งสายให้นะครับ ในรอบแรกเราจะแบ่งสายให้ไม่ให้อยู่ด้วยกันนะครับ รอบต่อไปอาจจะได้พบกันนะครับเพราะว่ารอบ
เปลี่ยนแล้วนะครับ
ร้อน
อันนี้ลูกตีนะครับนี่สกิดนะครับขยายโซนขยายโซน นิดนึงขยายนิดเดียวขยายนิดเดียว
ตลับเมตรอยู่ทางนี้นะครับเด้อตลับเมตร ถ้าใครอยากวัด
ไทยรัฐกำลังเข้านะครับกำลังเข้าแล้ว แล้วไทยรัฐเข้ากันนะครับ เข้ากันอีกลูก
8 วัด 1เหลืออยู่1ใบครับตอนนี้
โอ้ย
ใจเย็นครับหนูใจเย็นให้พี่เขาออกก่อน
ใจเย็นใจเย็น
ตกไกลๆตกไกลๆพี่ เก็บแต้มให้ได้
ตรงนี้เก็บแต้มนะครับตาทอง ยังได้เป็นหนึ่ง ไหมครับหนึ่งแต้มอยู่
โอ้ยหญิงตกไกล
ตรงจุดตกมันดินทรายนะครับ2 แต้มนะครับ
ตาทองมาอีก2 คะแนน
เป็น3-4นะครับก็ไล่เข้ามาแล้วนะครับ
ได้ก็ตบมือหน่อย
ตบมือกันหน่อยให้กำลังใจกัน แต่นี้ ตาตองขึ้นแกนนะครับ ได้ระยะนะครับ
คุมให้อยู่ลูกแรกคุมให้อยู่
ลูกแรกดูลูกเข้านะครับของตาทอง ไปอยู่ในโซนไหม ถือว่าอยู่ในโซนนะ ต่อไปไทยรัฐนะครับ
ทำไมแม่ทำไม
ไทยรัฐจากคำกั้ง ปึ๊บ สูสีนะครับเปลี่ยนไหม อีกลูกหนึ่งครับ เลยนิดนึงนะครับประมาณสักลูกหนึ่ง เข้าอีกครับลูกเข้า
ตามอยู่ครับ
ตาม แรงไปนิดนึง อึด
ตามอยู่ครับ
เป็นกีฬาสมาธินะครับต้องฝึกสมาธิ ดูจุดตก
เปลี่ยนครับลูกนี้เปลี่ยน
น่าจะเปลี่ยนนะครับ
ไปเลย
แต่นี้ตาทองเข้าตาทองจะ
เข้าอีกหนึ่งลูกก็ได้เปรียบแล้วเร็ว
ตีหรือเข้านะครับพิจารณา
เบาเบาเลยลูกเจ้าของไปหน่อย สวย สวยมาก
นิดเดียวนิดเดียว
เคาะได้เปรียบเลย ทางนี้ก็ได้เว้ย เปลี่ยนไหมไปดูเปลี่ยนไหม
ไปดูก่อนนะครับสูสีอยู่
ถ้าไม่เปลี่ยนก็วัด
นักกีฬา เปตองนี้ก็ต้องเช็คเองนะครับ ว่าเปลี่ยนไม่เปลี่ยน
เปลี่ยน ไม่เปลี่ยน เดี๋ยวดูเขาเล่นด้วย
ตีได้ปะไม่ได้
เข้าอย่างเดียว ตีทำไม เอาไปเลยมันได้ป่องอยู่
ไม่ได้อุ๊ย
ดูจุดตกดีๆ แรงไป ตองสองครับมันมีลูกคว่ำนะครับ
เหยียบสายไฟครับเมื่อกี้
5-4นะครับตาทองได้5แต่ละได้4นะครับ
ได้ ตกไปใกล้กันตกไปใกล้กันตกนอน
อันนี้ก็เป็นกีฬาเปตองเยาวชนนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้ ท่านผู้ชมรับชมนะครับ ก็เด็กๆกำลังฝึกนะครับ ก็เล่นเปตองนี้ก็จะเล่นตามสภาพสนามที่ท่านผู้จัดจัดนะครับ อันนี้ก็เป็นสภาพสนามหญ้าบวกทรายนะครับ <laughs> ที่ครับ สวัสดีครับ ทีมงานป่ะทีมงานโต๊ะจีนป่ะ ไอ้ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ตีทั้งสองลูกแล้วกัน
ร่วมกันร่วมกันร่วมกัน โอเค3 4
เอาเหลือล่ะ
มาไหมอีกหนึ่ง
ลงเลย
3 4 โอเคครับครับ
มั่นใจมั่นใจ
สุดยอดสุดยอด
อเล็ก รถมีใครอยากเป่ากระบอกไหม
ว่าอันนี้รอบ8ทีม
อ๋อรถเป็น
รอบ8ทีมครับ
เอาไอ้เพิ่นหนู
เด็กน้อย เด็กน้อยเขาได้เรียน
ตอนแรกนึกว่าเอ็กซ์ชนะพูดถึงว่าเล่นที่ซื้อตอนนี้
แข่งกันอยู่มีรางวัลให้
แข่งอยู่ดีแล้ว เป็นสีสันเลย
เขาหมดแล้ว
แข่งอยู่ครับ
<laughs> รู้บ้างไม่รู้บ้าง
เมื่อแปลงล้างก่อนอย่างมาไหมโจก็ดี
เออโอเค
รอบสี่ทีมเข้ามาแล้วนะครับซุปเปอร์จอยหนึ่ง เข้ามาแล้วหนึ่งทีม
พื้นแข็งพื้นแข็งค่อยๆไหล นี่ก็แรงไปอยู่
การจนาเข้ามาอีกหนึ่งทีมนะครับผม
แรงแรง
ชนะซุปเปอร์จอย2ได้2ทีมแล้ว
เออลูกนี้คือ
เสียเปรียบ ลูกเจ้าของอยู่ในสนาม
<laughs>
เดี๋ยวรอกันเดี๋ยวรอกัน สามทีม ก่อนรอนะครับ รอสี่ รอบ สี่ทีมสุดท้ายแล้ว
เอาไป มีต้องอ้อเด้อดูดีมี
นะครับทีมผู้ใหญ่
โอเค สวย
น้องเล่นไปก่อนนะครับทีมผู้ใหญ่รอได้นะครับ แต่ว่าให้แต่ละทีมมาแข่งขันกันครับก็มาแข่งขันกัน ฝีมือก็จะได้สูสีกันนะครับ สำหรับทีมที่มาด้วยกันนะครับทีมโอเพ่นเราจะแบ่งสายให้นะครับไม่ให้พบกันนะครับ ปัจจัยพบคณะกรรมการด้วยครับป๋าบอลชัยมาแล้วหนึ่งทีมนะครับ โอเคนะครับ ชื่อทีมว่า ทีเชียวหัวนะครับ ทีเชียวหัวนะครับเดินทางมาจากประเทศจีน
ตีหกหรือสี่
ตอนนี้ทีมโอเพ่นมี 15 ทีมแล้วครับผม มาจากเมืองเกียนนะครับสี่เสี่ยวหัวนะครับสี่เสี่ยวหัวนะครับ พบ กัน
เบาๆจ้า
วันนี้นะครับพบกันแน่นอนนะครับทีมจากเมืองจีน สี่เสี่ยวหัวนะครับ
จังหวะ ค่อย ค่อยแหงสุดค่อยแหงสุด ตอนนี้แต้มเท่าไหร่ครับ ไทยรัฐ18ครับ
อีก 14 นาฬิกาเราจะจับฉลากแบ่งสายนะครับสำหรับทีมโอเพ่นนะครับ
ทอง 2
14 นาฬิกานะครับทีมที่จะเดินทางมาร่วมการแข่งขัน หรือว่าทีมเยาวชน คิดว่าจะ แข่งกับทีมโอเพ่นได้
พอ
สมัครได้นะครับ
กันไว้กันไว้ เอาว่า ดีแล้วได้ตัดลูกหนึ่งอยู่ เอาเข้าดี ได้ลูกหนึ่งเป็นเก้า โอ้ยยังทันยังทัน
ตัวสีนะครับ9แล้วนะครับไทยรัฐ
9-5ครับ
9นะครับตาทอง5นะครับ อันนี้เป็นการแข่งขันเปตองเยาวชนนะครับ
เกมอยู่เก้าก็ยังกดดัน
จัดโดยชมรมเปตองอำเภอเขาวงนะครับ อันนี้รอบ8ทีมสุดท้ายนะครับ
เอามันทำมีได้ ต้องทำให้ได้ ได้เอาไปนี่ฮอด โน่นนี่ก็พอแล้ว นี่ต้องไปเดี๋ยวเพิ่งแค่มันนะ นี่ไง เจอที่นี่เขาวงเดี๋ยวได้ดิ ที่นี่เขาวงเสื้อหมดหรือยังครับ
อันไหน จะซื้อป่ะ
มาจากสวนมาแล้วเนี่ย 4 คันเนี่ย
สำหรับทีมโอเพ่นนะครับ
ซื้อเลย
เริ่มมาอีกแล้วนะครับเสียโก้3ทางยาลำปาง
ยอดแจกเยอะกว่ายอดซื้อได้
2
แค่นี้บอก
เก่งอยู่นะครับ
เราเน้น สวยแน่
ทีม3 ทุ่ม
ตีทำไมหนู ตีไปเลย เดี๋ยวจะเอาเป็นที่พักพิงบ่ เอาเป็นที่พิงก็ได้
นี่ขยับ เห็นน้องนิดนึงนะครับ
ยังไม่เกมไปเข้าไปก่อน เข้าไปพิงอยู่นั่นแหละ
ครับ
เอ้ย
เป๊ะเอ้ยผ่านนิดเดียว
ตีได้ลองดูเลยเอาเลย ฟัง โอ้ยเขาเรียกสะกิดลูก
สกิด <laughs>
เตรียมตัวเลยนะครับสนาม
ไปยังไม่เกม
12 ไทยรัฐ2พบกับ10นารายณ์7เพื่อจะเป็นที่ 1 หรือที่ 2 นะครับ สนาม
อันนี้หาอีกลูกหนึ่งนะครับ ก็จะเกมนะครับ
12 นะครับ
ยังเหลืออีกลูกหนึ่งยังเหลืออีกลูกหนึ่งหาลูกหนึ่งเกม
แพ้นี่ตกรอบ ชนะ ไทยรัฐ ถ้าชนะ
ยังไม่ได้ครับ ยังไม่ได้ครับโอ้โห ได้หรือเปล่า ได้แล้วก็เกมครับ
ได้แล้วจบเกมนะครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ไปแจ้ง
สุดยอดสุดยอดนักกีฬา
ทีม
<laughs> ครับ
ไทยรัฐ2
เอาจบแล้วไปเซเว่นนะครับได้รางวัล
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณ การเจอกันเจอกันเจอกันสุดยอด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 
น้ำเรามีบริการฟรีนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะเหลือรอบ4ทีมสุดท้าย